เขากับเพื่อนเดินทางไปทำพิธีล้างป่าช้าที่วัดป่าแห่งหนึ่ง แล้วในระหว่างที่ขุดหลุมเพื่อหาศพที่ถูกฝัง เขาก็ได้พบกับสิ่งที่ไม่คาดคิด มันทำให้เขานอนไม่หลับ ต้องกลับมาที่หลุมศพในตอนกลางคืน แม้ที่วัดแห่งนี้จะมีกฎว่าห้ามทุกคนออกจากเขตศาลา คลื่นสยอง เรื่องหลอนที่ไม่เหมือนใคร รบกวนกดปุ่มไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ เหตุการณ์ทั้งหมดมันเริ่มขึ้นหลังจากที่เพื่อนของสุนัยออกปากชวนให้เขาไปร่วมทำบุญล้างป่าช้า แต่อันที่จริงสุนัยก็ไม่ได้เป็นคนที่ชอบทำกิจกรรมอะไรทำนองนี้หรอก คิดว่ามันค่อนข้างไร้สาระด้วยซ้ำ แต่ด้วยความที่เขาอยากเจอเพื่อนเก่าและสร้างภาพเป็นคนดีลงหน้าเฟซบุ๊ก สุนัยจึงออกปากรับคำว่าจะไปทำพิธีล้างป่าช้าในครั้งนี้ด้วย พิธีถูกจัดขึ้นณวัดป่าแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ในเขตทุรกันดาร รถทัวร์ของสุนัยแล่นไปตามถนนลูกรัง สองฝั่งทางมีแค่ป่าและภูเขา แทบไม่เห็นร่องรอยของความเจริญ แล้วเมื่อรถทัวร์มาถึงจุดหมาย ทุกคนก็ได้พบว่า วัดป่าแห่งนั้น เป็นวัดที่ถูกสร้างขึ้นมาอย่างเรียบๆ อาคารส่วนใหญ่สร้างจากไม้ ให้ความรู้สึกเข้ากับบรรยากาศของป่าที่อยู่โดยรอบ ปกติแล้วพิธีกรรมล้างป่าช้าจะถูกจัดในเขตสุสานเสียส่วนใหญ่ แต่เพื่อนของสุนัยบอกว่า วัดป่าแห่งนี้สร้างขึ้นบนสุสานเก่า ที่ดินบริเวณนี้เคยถูกใช้เป็นสนามรบในสมัยสงครามโลก หลวงพ่อเจ้าอาวาสของวัดมีความตั้งใจจะทำพิธีล้างป่าช้ามานานแล้ว เมื่อประกาศหาอาสาสมัครเข้ามาร่วมพิธี เพื่อนของสุนัยก็ชักชวนคนอื่นให้เข้ามาร่วมด้วย ว่ากันว่าพิธีทำบุญล้างป่าช้า เป็นพิธีที่สร้างกุศลผลบุญเป็นอย่างมาก ได้ช่วยศพไร้ญาติที่ถูกฝังอยู่เดียวดายใต้พื้นดิน นำกระดูกเหล่านั้นขึ้นมาเช็ดล้างทำความสะอาด แล้วนำไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนา ถือเป็นการช่วยผู้ที่เสียชีวิตไปแล้ว ให้ไปผุดไปเกิดโดยไม่มีอะไรติดค้าง แต่ก่อนจะเดินทางเข้ามาที่วัดป่าแห่งนี้ เพื่อนของสุนัยก็บอกว่า ควรถือศีลกินเจเป็นเวลา5 วัน ทำให้ตัวเองมีจิตใจที่บริสุทธิ์ เพื่อปกป้องจากสิ่งที่มองไม่เห็น ไม่มีใครรู้ว่า ศพที่ถูกขุดขึ้นมาผ่านอะไรมาบ้าง อาจจะมีศพที่ถูกคุณไสยหรือถูกสะกดไว้ก็เป็นได้ แต่คนอย่างสุนัยไม่ทำเช่นนั้นหรอก บ้าหรือไงให้ถือศีลตั้ง5 วัน แถมให้กินเจอีกต่างหาก กินแต่ผักแบบนั้นจะเอาแรงที่ไหนไปขุดดิน ไม่รู้คิดยังไงถึงตั้งกฎแปลกๆแบบนั้น เมื่อทุกคนลงจากรถ สุนัยและกลุ่มเพื่อนก็ไปร่วมกับอาสาสมัครที่เดินทางมาจากที่อื่น ดูเหมือนผู้ที่เข้ามาร่วมการล้างป่าช้าในครั้งนี้จะมีราวๆ30ชีวิต เมื่อถึงเวลาทางวัดก็ได้เตรียมทุกอย่างพร้อมไว้หมดแล้ว ทั้งจอบเสียม ถุงมือ อีกทั้งหลวงพ่อยังมาแนะนำขั้นตอนต่างๆในการขุด พร้อมกับพูดถึงข้อที่ควรระวังเอาไว้ด้วย ระหว่างที่พวกโยมกำลังขุดหาโครงกระดูกของศพไร้ญาติ หากโยมได้พบกับสิ่งของแปลกๆ อาตมาไม่อยากให้โยมไปยุ่งกับสิ่งนั้น ทางที่ดีให้โยมตะโกนเรียกเจ้าหน้าที่ของวัด แล้วพวกเขาจะเข้าไปดูให้เอง ตอนที่ได้ฟังเช่นนั้น สุนัยก็ขมวดคิ้วด้วยความประหลาดใจ หลวงพ่อกำลังพูดถึงสมบัติสินะ หากขุดเจอสมบัติก็ติดต่อเจ้าหน้าที่ในวัด จะเก็บเอาไปใช้เองสิไม่ว่า หลังจากนั้นตัวเขากับเพื่อนก็เริ่มเข้าทำพิธีกรรมล้างป่าช้า ช่วยกันนำจอบและเสียมไปยังพื้นที่บริเวณท้ายวัด ตรงจุดนั้นเคยเป็นสุสานร้างมาก่อน พระและลูกวัดของที่นี่ช่วยกันทำเส้นบอกบริเวณที่น่าจะมีศพถูกฝังอยู่ไว้แล้ว หน้าที่ของผู้ที่เข้ามาร่วมพิธีก็คือการขุดลึกลงไปด้านล่าง เพื่อนำศพที่ถูกฝังไว้ออกมา การขุดป่าช้าดำเนินไปด้วยความขมักเขม้น เริ่มมีผู้คนพบศพที่ถูกฝัง ส่วนใหญ่เป็นโครงกระดูกที่ถูกห่อไว้ด้วยผ้าสีขาว โครงกระดูกเหล่านั้นถูกนำขึ้นมา เป็นภาพที่ชวนสยดสยองไม่น้อย บ้างก็เป็นโครงกระดูกที่อยู่ครบสมบูรณ์ บ้างก็เป็นกระดูกที่กระจัดกระจาย จนไม่รู้ว่าส่วนไหนเป็นส่วนไหน ฝ่ายที่ทำความสะอาดโครงกระดูก ส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิง นำแปรงออกมาปัดกวาดเศษดินออกจากกระดูกเหล่านั้น แล้วนำมาต่อกันให้เหมือนกับสภาพจริงมากที่สุด เพื่อรอนำไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนาต่อไป ในระหว่างที่ทุกคนช่วยกันอย่างขมักเขม้น สุนัยที่ยืนแอบเล่นโทรศัพท์อยู่ ก็เสนอหน้าออกไปดูเป็นระยะ รู้สึกว่าตัวเองคิดผิดมหันต์ที่มาร่วมงาน การขุดดินเป็นงานที่เหนื่อย หากไม่ได้ตั้งใจมาช่วยเหลือศพเหล่านี้แต่แรก ก็จะไม่มีกระจิตกระใจขุดดินแบบนี้แหละ แต่ในตอนนั้นเองเพื่อนของสุนัยก็เดินตรงเข้ามา เมื่อเห็นเช่นนั้นก็ต้องสร้างภาพ เขาง้างจอบในมือขึ้น แล้วฟันฉับลงไปที่หน้าดิน เมื่อเพื่อนเดินเข้ามาถึง ก็ออกปากชมสุนัยว่าขยันขันแข็ง ซึ่งเขาก็แอบยิ้มอยู่ในใจ อันที่จริงวันนี้ยังขุดไม่ได้สักหลุม ไอ้ที่เพิ่งฟันจอบลงไปนี่แหละ หลุมแรก ตอนนี้เริ่มมีช่างภาพเดินถือกล้องไล่ถ่ายรูปแล้ว เป็นช่วงเวลาที่ผู้คนส่วนใหญ่หันกลับมาทำงานต่อ สุนัยก็เช่นกัน พอเป็นว่าการจับภาพเท่านั้นแหละ ฟันจอบลงไปที่พื้นฉับๆ เม็ดเหงื่อผุดไหล มือทั้งสองระบมไปหมด แต่ก็นั่นแหละ เพื่อให้ได้ภาพที่ต้องการ แม้จะทำงานไม่ถึง1/10 แต่ภาพที่ออกมาต้องดูเหมือนทำงานเต็มร้อย เวลาผ่านไปถึงช่วงเย็น โครงกระดูกจำนวนมหาศาลถูกขุดขึ้นมาจากหลุม หากลองนับแบบผ่านๆ น่าจะได้ราวๆ100ศพ แต่หลวงพ่อบอกว่านี่ยังไม่ถึงครึ่งหรอก เอาไว้มาขุดพรุ่งนี้ต่อ ตอนนั้นหลวงพ่อประกาศให้ทุกคนเก็บข้าวของเพื่อไปร่วมรับประทานอาหารเย็น แต่สุนัยยังขุดดินในป่าช้าต่อ มันเป็นภาพที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ใช่ไหมล่ะ แต่มันเป็นไปแล้ว สาเหตุก็เพราะก่อนหน้านี้ไม่นาน สุนัยขุดไปเจอบางอย่างเข้า ตอนนั้นสุนัยขุดหลุมลงไปประมาณครึ่งเมตร เมื่อไม่เห็นร่องรอยของอะไร ก็ทำทีถอดใจ กำลังจะไปยืนอยู่รอให้ถึงเวลาอาหารเย็น ทว่าขณะที่สุนัยกำลังจะเดินขึ้นมาจากหลุม สายตาของเขาเหลือบไปเห็นบางสิ่งถูกฝังอยู่ในดิน ทองเส้นหนึ่งกำลังส่องแสงระยิบระยับ ตอนแรกสุนัยคิดว่าตัวเองตาฝาด แต่เมื่อมองลงไปบริเวณนั้นให้ชัดๆ ก็พบว่ามันเป็นสร้อยทองจริงๆด้วย ตอนนั้นหัวใจของสุนัยเต้นดังตุบตับ หันซ้ายแลขวาให้แน่ใจว่าไม่มีคนอยู่ แล้วฟันจอบลงไป เพื่อขุดสร้อยทองขึ้นมา แล้วมันก็เป็นทองอย่างที่เขาคิดไว้จริงๆด้วย น่าจะมีน้ำหนักราวๆครึ่งสลึง สุนัยแทบไม่อยากจะเชื่อสายตา ในป่าช้าแห่งนี้มีทอง ซึ่งมันไม่น่าจะมีอยู่แค่เส้นเดียวแน่ๆ หลังจากนั้นสุนัยก็ขุดลงไปในหลุม หวังจะหาสมบัติที่ถูกฝังอยู่ในดินต่อ จนเวลาล่วงผ่านไปตอนที่หลวงพ่อประกาศให้ทุกคนหยุดพัก แต่สุนัยก็ยังขุดลึกลงไป จนมีเพื่อนคนหนึ่งเดินเข้ามาตามถึงหลุม เฮ้ย จะขยันไปไหนวะเนี่ย สุนัยสะดุ้งโหยง แต่เมื่อหันกลับไปเห็นเพื่อน ก็เผยรอยยิ้มออกมาแย่ๆ เพลินไปหน่อยวะ เขาเรียกไปกินข้าวแล้วเหรอ เออ คนอื่นเขาออกไปกันหมดแล้ว ขึ้นมาเถอะ ไว้พรุ่งนี้มาขุดใหม่ ตอนนั้นสุนัยไม่สามารถหาข้ออ้างมาปฏิเสธได้ ส่งตัวเองขึ้นมาจากหลุมที่มีความลึกเกือบ1 เมตร แล้วเดินตามหลังเพื่อนออกจากป่า แต่ในใจก็ยังคิดว่าจะกลับมาขุดหาสมบัติที่นี่ต่อ เวลาล่วงผ่านไปจนถึงช่วงกลางดึก หลังจากอาบน้ำแต่งตัวรับประทานอาหารเย็น ก็ได้เวลาที่ทุกคนจะเข้ามาสวดมนต์ก่อนจะเข้านอน แต่ระหว่างที่สวดมนต์จิตใจของสุนัยไม่ได้อยู่กับบทสวดเลย เขาเอาแต่มองไปยังป่าที่อยู่ท้ายวัด อยากจะกลับไปที่หลุมนั่น เพื่อขุดหาสร้อยทองต่อ แล้วเมื่อทำพิธีสวดมนต์เสร็จ หลวงพ่อเจ้าอาวาสก็เข้ามาบอกทุกคนเกี่ยวกับเรื่องที่จะต้องทำในวันรุ่งขึ้น ส่วนใหญ่ก็ไม่ต่างจากเดิมมาก แต่ก็มีเพิ่มขึ้นมาเกี่ยวกับเรื่องที่ต้องปฏิบัติในคืนนี้ คืนนี้เป็นคืนแรกที่พวกโยมจะได้ค้างแรมอยู่ที่วัดแห่งนี้ อาตมาอยากให้ทุกคนทำตัวตามสบาย แต่มีอยู่เรื่องหนึ่งที่อยากให้ปฏิบัติตาม ก็คืออย่าออกไปนอกเขตศาลา หากจะใช้ห้องน้ำก็ไปใช้ห้องที่อยู่ท้ายศาลา หรือถ้ามีเหตุจะออกจากที่นี่ ก็ให้ติดต่อกับเจ้าหน้าที่ของวัด เพื่อความปลอดภัยของพวกโยม และเวลาก็ล่วงผ่านไปจนถึงตอนที่ทุกคนได้เข้านอนในศาลา เมื่อหัวถึงหมอนผู้คนส่วนใหญ่หลับโดยอัตโนมัติ เพราะความเหนื่อยล้าที่สั่งสมมาทั้งวัน แต่ไม่ใช่กับสุนัย คืนนี้เขานอนไม่หลับ เพราะจิตใจจดจ่ออยู่กับหลุมที่ขุดลงไปเจอสิ่งนั้น ขณะนี้สร้อยทองหนึ่งสลึงยังอยู่ในกระเป๋ากางเกง มันเป็นทองจริง ไม่ใช่ทองปลอมแน่ๆ สุนัยตัดสินใจแล้ว คืนนี้เขาจะต้องกลับไปที่หลุมนั่น แม้จะมีคำเตือนจากปากหลวงพ่อก็เถอะ แต่ใครจะไปสนล่ะ หากสุนัยได้เจอทองอีก 4-5 เส้น เขาไม่ต้องทำงานไปทั้งปี ดีไม่ดีเจอทองที่เส้นใหญ่กว่านี้ อาจจะสบายไปทั้งชาติ เวลาผ่านไปจนถึงราวๆ ตีสอง สุนัยรอให้แน่ใจว่าทุกคนในศาลาหลับสนิทไปหมดแล้ว จึงลุกขึ้นมาจากเสื่อ แล้วค่อยๆย่องออกไปนอกศาลา สุนัยวางแผนทั้งหมดไว้ตั้งแต่ช่วงเย็น เขาแอบซ่อนจอบกับเสียมไว้ตรงนั้นด้วย เหลือแค่เดินไปยังป่าช้า หลังจากนั้นก็ลงมือขุดได้เลย ทว่าขณะที่สุนัยกำลังเดินลงมาจากศาลา ก็ได้มีร่างหนึ่งมองมาที่เขา โยมจะไปไหนนะ สุนัยหันขวับ พบว่าหลวงพ่อกำลังยืนมองเข้ามา ผมจะไปเข้าห้องน้ำครับ อ๋อ อยู่หลังศาลา เดินไปเดี๋ยวก็เห็นเอง เขาพยักหน้าเบาๆ ขอบคุณมากครับหลวงพ่อ ว่าแล้วก็หันเดินจากไป ตอนนั้นหัวใจของสุนัยเต้นดังตุบตับ เมื่อกี้รู้สึกตกใจเป็นบ้า แล้วทำไมหลวงพ่อแกมาอยู่ตรงนั้นวะ ดึกดื่นแบบนี้ยังไม่จำวัด ตื่นมาหาอะไรของแก สุนัยแซงทำเป็นเดินเข้าไปยังห้องน้ำ ก่อนจะแอบเดินย่องลัดเลาะไปตามพุ่มไม้ จากนั้นก็วิ่งเข้าไปยังป่าช้าที่ตั้งอยู่หลังวัด บรรยากาศในขณะนี้เงียบวังเวง หากเป็นคนธรรมดาทั่วไปคงขนลุกไม่น้อย แต่ไม่ใช่กับคนอย่างสุนัย ตอนนี้ในหัวของเขาคิดแค่เรื่องทอง เพื่อได้ทองเหล่านั้นมา เขายอมทำได้ทุกอย่าง เมื่อเดินไปถึงปากหลุม เขาก็คว้าจอบที่ซ่อนไว้ออกมา แล้วกระโดดพรวดลงไปในหลุม ทำการขุดลงไปต่อ สุนัยขุดลงไปด้วยความหวังที่จะได้พบสมบัติ และเมื่อเวลาผ่านไปไม่ถึง10 นาที เขาก็ได้พบสิ่งที่ตัวเองตามหา มีทองอย่างที่คิดไว้จริงๆด้วย สุนัยรีบคว้ามันขึ้นมา อีกทั้งรอบนี้ยังเป็นสร้อยทองเส้นใหญ่ น่าจะมีน้ำหนักราวๆ2 บาท เมื่อพบเช่นนั้นก็ไม่รอช้า สุนัยฟันจอบลงไปฉับๆ แล้วเขาก็ได้พบกับสมบัติอีกมากมาย ทั้งสร้อยทองที่มีขนาดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ทองคำแท่ง แม้กระทั่งพลอยกับเพชร สุนัยไม่อยากเชื่อ นี่มันหลุมบ้าอะไรกันวะ ยิ่งขุดลึกลงไปเท่าไหร่ก็ยิ่งเจอ เขาจึงขุดลงไปอย่างบ้าคลั่ง กองดินจำนวนมหาศาลถูกโยนขึ้นมาจากหลุม รู้ตัวอีกที ตัวเองก็ขุดลงไปเกือบ4 เมตร เมื่อเงยหน้ามองขึ้นไป ก็เห็นว่าปากหลุมอยู่สูงขึ้นไปจนเอื้อมมือไม่ถึง แต่ถึงจะเป็นเช่นนั้น สุนัยก็ยังเลือกที่จะขุดต่อไป ขณะนี้สมบัติทั้งหลายกองอยู่เต็มขา มูลค่าของพวกมันน่าจะรวมกันได้เกือบ10 ล้าน เขาวางแผนไว้แล้วว่าจะหนีออกจากวัดแห่งนี้ก่อนพระอาทิตย์ขึ้น แล้วจะหอบเงินทั้งหมดหนีไปอยู่ต่างประเทศ ทว่าในระหว่างที่ฟันจอบลงไปที่ก้นหลุม สุนัยก็ได้พบสิ่งหนึ่งที่ชวนตกใจ มันคือโครงกระดูก มีโครงกระดูกถูกฝังไว้ที่ก้นหลุม แต่เมื่อเขาตั้งสติได้ ความจริงแล้วที่นี่มันเป็นป่าช้านี่หว่า จะขุดลงมาเจอกระดูกแบบนี้ก็คงไม่แปลกหรอก แต่ในตอนนั้นเองกลับมีเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้น จู่ๆก็มีเศษดินจำนวนหนึ่งหล่นลงมากระทบศีรษะของสุนัย เขาร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด ก่อนจะเงยหน้ามองขึ้นไปด้านบน แล้วสุนัยก็ต้องพบเรื่องน่าตกใจ ปรากฏว่ามีดินจำนวนมหาศาลถูกโยนลงมาในหลุมแห่งนี้ ดูเหมือนมีใครบางคนต้องการกลบหลุมที่เขายืนอยู่ เฮ้ยทำบ้าอะไรวะ มีคนยืนอยู่นะเว้ย แต่ฝ่ายที่อยู่บนปากหลุมไม่สน ตักดินโยนลงมาเรื่อยๆ จนในขณะนี้หน้าแข้งของสุนัยจมลงไปในดินเรียบร้อย ชิบหาย มันตั้งใจจะฝังเขาทั้งเป็น สุนัยต้องหาทางปีนขึ้นไปจากหลุมบ้านี่ แต่ทว่าในตอนที่เขากำลังปีนขึ้นไป จู่ๆก็มีบางสิ่งเข้ามาจับข้อเท้าของสุนัยไว้ ตอนนั้นสุนัยขนลุกไปทั้งร่าง แล้วเมื่อก้มหน้ามองลงไป ภาพที่เห็นก็ทำให้เขาเสียววาบเข้าไปถึงไขกระดูก ปรากฏว่า มือโครงกระดูกกำลังจับเข้ามาที่ข้อเท้า สุนัยถึงกับส่งเสียงกรีดร้องออกมา พยายามแกะมือออก แต่มันก็ล็อกไว้แน่น จนตัวเขาไม่สามารถขยับได้ สถานการณ์ในตอนนี้เข้าขั้นเลวร้าย ดินจากด้านบนก็ถูกตักลงมาเรื่อยๆ ร่างของชายหนุ่มถูกปกคลุมไปด้วยชั้นดิน ไม่สามารถขยับเขยื้อน สุนัยพยายามส่งเสียงกรีดร้อง แต่ก็ไม่มีใครตอบรับ อีกทั้งดินยังถูกเทลงมาไม่ยอมหยุด อีกไม่นาน เขากำลังจะถูกฝังทั้งเป็น ตอนนี้ทุกอย่างกำลังจะจบแล้ว ชั้นดินสูงขึ้นมาจนใกล้จะมิดใบหน้าของสุนัย เขาน้ำตาไหลอาบ รู้สึกกลัวไปถึงขั้วหัวใจ แล้วในตอนที่กองดินถูกเทลงมากำลังจะมิดใบหน้า หางตาของสุนัยก็ได้เหลือบไปเห็นร่างที่ยืนอยู่บนปากหลุม สุนัยอ้าปากค้าง แทบไม่อยากจะเชื่อสายตา ดูเหมือนว่าร่างนั้นจะห่อหุ้มเอาไว้ด้วยผ้าเหลือง ฟังจบแล้วรบกวนกดปุ่มไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ